ครับหลังจากที่ได้ไปเปลี่ยนใบนี้มาครับตัวนี้ฟันเปลี่ยนฟันตัวนี้มาใหม่นะครับ ใส่ใบเลื่อยอย่างที่บอกไว้ในคลิปก่อนนะครับก็โอเคเลยตัดได้ดีเลยครับตัวนี้ก็เลยพ่นสีดำนิดนึง นะครับตัดได้แบบสวยงามเลยตัวนี้ นี่ดอกเดวิด ก็คือเหล็กเล็กๆทั่วๆไปแผ่นสังกะสีเป็นอะไรอย่างนี้คือตัดได้แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมก็ตัดได้แน่นอน ก็คมมันสั้นนิดหน่อยครับ ตอนที่จะตัดก็ต้องแบบ จับฐานนี้ให้มั่นคงนะครับอาจจะมี support จับ แล้วก็ ใครจะทำให้ตัดเล่นๆตัด ของเล็กๆน้อยๆ DIY ไม่ต้องซื้อกรรไกรอยู่ ก็ตัดได้แน่นอน นะครับคือไอ้พวกลวด เล็กๆเรียกว่าลวดตาข่ายลวดตาข่ายก็ตัดไปเยอะนะครับ ลวดตาข่ายครั้งก่อนตัดลวดตาข่ายนี่ก็คมมันบิ่นหมดรอบนี้ก็เลย ทำใหม่ก็คือโอเคตัดได้เลยครับตัดไปเยอะแล้ว ครับก็ไม่มีให้ตัดแล้วจะลองตัดเหล็กนี้ดูนะครับ ว่ามันจะหักหรือไม่หัก น่าจะตัดได้ อันนี้ก็เป็นเหล็ก กล่องกันวันนี้ ประมาณมิลกว่าๆครับก็จะลองตัดดูสักนิด คิดว่าน่าจะตัดได้ นะครับมันตัดได้จริงๆครับ แต่ไม่แหว่งด้วยคมไม่แหว่งด้วย ครับแต่ ต้องออกแรงสักนิดนะครับเพราะว่ามัน ของผมทำมามันเล็กนะครับ ถ้าเพื่อนจะไปทำตามก็คือของผมมันเล็ก ฟันนี่แค่2 นิ้ว นะครับประมาณ2 นิ้วครึ่งเองฟันแล้วก็ มือจับนี่ก็30 เซนเอาไว้ตัดของเล็กๆตัวนี้ครับมันตัดได้แล้วก็ เพื่อนๆอยากทำก็อาจจะทำตัวนี้ให้ใหญ่หน่อยแล้วก็อาจจะทำ support นี้ให้ใหญ่เหมือนที่บอกไว้ในคลิปก่อนก็คัน ไกรมือตัดมือโยกนี่คือให้มันยาวอีก แล้วก็ โอเคตัดใช้งานได้แน่นอน ครับ ดูเหล็กนี้ยังตัดได้เลยครับ ลองอลูมิเนียมครั้ง พวกอลูมิเนียมพวกนี้ตัดง่ายเพราะมันบาง เดี๋ยวผมจะลองตัดลวดเชื่อมดูครับว่าตัดได้ไหม นี่ลวดเชื่อม 2.6 มิลนะครับลองตัดดู ตัดได้ครับตัดได้ ครับตัดได้ต้องออกแรงสักนิดเพราะว่าคันนี้มันสั้นนะครับถ้าคันโยกนี้ยาวๆก็คือ ถ้าคันโยกนี้ยาวๆคือตัดสบายเลย ลองดูอีกชิ้น โอ้ย ตัดได้ แล้วก็ฟันไม่แหว่งนะครับฟันไม่แหว่งด้วย ให้ดูฟันรอบนี้ดูฟันชัดๆหน่อย นะครับก็ฟันมันก็จะไม่แหว่งรอบนี้ ไม่เหมือนรอบแรก ครับก็ใครจะไปทำตามแบบนี้ก็คือทำได้เลยครับแต่ว่า แนะนำว่าให้ฟันมันยาวกว่านี้หน่อยนะครับมันจะได้ตัดได้ดีฟันยาวๆแล้วก็ไอ้ด้ามนี้ก็ให้มันยาวอีกนะครับผม30 เซนอย่างที่บอก นะครับแล้วก็ใส่สปริงนี้นะครับอันนี้สปริงแกะออกเลยนะเพราะสปริงมันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ก็เลยแกะออก ครับก็คือใช้งานได้ครับ ไม่บินเหมือนครั้งก่อน นะครับ เพราะว่าเหล็กตัวนี้มันจะแข็งหน่อยครับตัดได้แล้วครับเราไม่ตัดได้แล้ว เป็นไอเดียดีๆ ทำไว้เป็นตัวอย่างนะครับครับก็ขอบคุณครับ